ฮือฮา พระเอกดังทำห้างแตกเพราะความหล่อเป็นเหตุ เติบโตอย่างมีคุณภาพทั้งหล่อและทั้งเก่งมากความสามารถจริงๆ สำหรับไอดอลศิลปิน พระเอกหนุ่มหน้าใส ชาอึนอู สมาชิกวง อาสโท ที่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานการแสดงเรื่องใหม่ภาพยนตร์ K-POP Lost in America ล่าสุดชาอึนอูกำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมากหลังจากที่เจ้าตัวออกไปงานอีเวนท์ที่ ไอ เอฟ ซี มอลล์ ทำเอาผู้คนแตกตื่นและตกตะลึงกับความหล่อออร่าของเขา จนเกิดกระแสพูดถึงสนั่นโลกออนไลน์ ผู้คนต่างคอมเมนต์